สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 3 ตุลาคม 2555 นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณมาตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคืนวันจันทร์พุธและศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรง วันนี้ก็เลทนิดนึงเพราะว่า มีปัญหา connection กับทาง Spreaker.com นะครับเมื่อครู่นี้พอจะต่อเข้าไปตอน 3 ทุ่มเกิดต่อขึ้นมาไม่ได้ซะอย่างนั้นนะต้องเลทไปประมาณ 5 นาทีก็ขออภัยด้วย สำหรับ ท่านที่จะไถ่ถามเข้ามาในรายการก็เข้ามาที่ facebook.com/dungtrin นะครับ dungtrin คำถามแรกของคืนนี้จากน้องบุ้งนะถามว่าความศรัทธาชื่นชอบในบางสิ่งหรือในตัวบุคคลที่สะสมแล้วแปรเปลี่ยนเป็นความรักความหลงไหลเสน่หาควรจัดการกับจิตตัวนี้อย่างไรดี ก็ ในตัวความ ชื่นชมตัวความนิยมเนี่ยนะมันมีความหลงไหลแฝงอยู่แล้วนะครับแล้วลักษณะของความหลงไหลเนี่ยมันก็แยกออกเป็นหลายระดับนะแม้แต่อย่างผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะก็เคยมี บอกไว้ใน พระไตรปิฎกนะครับว่ามีพระรูปหนึ่งวันๆไม่ได้ศึกษาธรรมะ หรือว่าพยายามที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์แต่ว่าเฝ้า จ้องมองนะแล้วก็ มีความนิยมชมชื่นในรูปโฉมของพระพุทธเจ้านะก็อันนี้คือเป็นผู้ที่นะมีความ ศรัทธาแล้วก็มีไอตัว ความยินดีใน พระ มหาปุริสลักษณะนะครับที่มีความงามสง่ามากๆของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ต้อง พิจารณานะว่ากายนี้พระราชกายของพระองค์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่น่านิยมชมชื่นเลยนะเป็นเพียง สิ่งที่ ล่อตาล่อใจให้หลงผิวภายนอกนะแต่ถ้าหากว่าดูเข้าไปถึงข้างในแล้วมันเต็มไปด้วยคูดมูดมันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกนะแออัดยัดเยียดตั้งแต่ ปลายผมถึงปลายเท้านะครับ ถ้าหากว่าพิจารณาอยู่อย่างนี้แล้วก็จะ สามารถละความหลงติดยินดีในรูปได้อย่างแน่นอนนะถึงแม้ว่าจะมีความ ความหลงไหลในเชิงอื่นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะยังไงเนี่ยไอ้ตัวความรู้สึกถึงความจริงเกี่ยวกับความน่ารังเกียจของสิ่งปฏิกูลในร่างกายเนี่ยก็จะทำให้ไอ้ความ หลงไหลพิศวาสเนี่ย มันหายไปมันจางหายไปได้เองนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราจดจำเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยมันเป็นภาพภาพเดียวเป็นมโนภาพ ของตัวเขานะถ้าหากว่ามโนภาพของตัวเขาหรือตัวท่านมีความ เป็นบวกอยู่เราก็จะยังติดหลงอยู่แต่ถ้าหากว่ามโนภาพเกี่ยวกับตัวท่านนะมันคล้ายๆกับเรานึกถึงส้วมเรานึกถึงไอ้สิ่งปฏิกูลที่เป็นศพนะที่เป็นซากเน่าซากหนอนเนี่ยนะก็จะ กลายไปเป็นไอ้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นทางเดียวที่ ในทางพุทธสอนไว้นะฮะนอกจากนั้นก็ให้พิจารณาถึงความไม่เที่ยงซึ่งลักษณะของความไม่เที่ยงเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สามารถเอาชนะความพิศวาสได้นะก็ ใครจะทำหรือไม่ทำเนี่ยหรือว่าใครจะมีกำลังใจในการเจริญอสุภกรรมฐานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของแต่ละคนที่สั่งสมมานะครับหรืออาจจะเห็นความจำเป็น มากน้อยต่างกันแค่ไหนนะ คำถามที่สองของ คุณ น่าจะอ่านว่าซินิตนะ ซินิตเทค สวัสดีค่ะหนูขอถามว่าหากจิตวิญญาณทั้งหมดเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏวัฏฏะสงสารนะครับเกิดเพราะกรรมแล้ว ภพชาติแรกของทุกวิญญาณเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้เป็นคำถามที่ตอบบ่อยมากนะพระพุทธเจ้าท่าน ไม่ ได้ให้ดูว่าไม่ให้คิดนะครับว่าชาติแรกในแบบที่เป็นเนื้อเป็นตัวเป็นๆอย่างนี้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่ไหนเพราะว่าเอาแค่พูดคำว่าอนันตชาติเนี่ยเราก็นึกไม่ออกแล้วว่ามันนานสักขนาดไหนจะต้องอาศัยเวลาสักกี่กับกี่กันหรือว่าจะต้องนะมีซากศพของเราเนี่ยทับถมกันกี่โกดล้าน ศพนะ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมัน เอาแค่กับเดียวกันเดียวเนี่ยก็นับไม่ถ้วนแล้วว่า มันกี่ล้านชาติกันแต่ถ้าหากว่าจะไปขุดคุยเอาชาติแรกเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่ คือพระพุทธเจ้าท่านจะให้ ดูความจริงนะครับว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นแบบเป็นเหตุเป็นผล ไม่มีไอ้ลักษณะของอะไรที่สักอย่างเดียวนะที่มันเกิดขึ้นมาเองลอยๆไม่มีอะไรสักอย่างเดียวที่อยู่ๆเนี่ยเกิดการเนรมิตขึ้นมาแล้วก็คงรูปอยู่ได้สืบต่อไอ้การคงรูปคงนามแบบนั้นนะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่แบบนั้นไม่มีมีแต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ จะ มีได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมีขึ้นมาได้จี้ลงไปสักอย่างหนึ่งนะเราจะสามารถสืบหาเหตุของการมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้เสมอนะอย่างเช่นถ้าหากว่าจะเอาโดยย่นย่อรวบรัดมากที่สุดก็คือนะ ก่อนที่จะมีปฏิสนธิจิตคือจิตดวงแรกในแต่ละชาติได้เนี่ยจะต้องมีจุติจิตนะเคลื่อนจากชาติภพก่อนมานะลักษณะการเคลื่อนมาไม่ใช่เอาตัวยกตัวเดิมมานะแต่เป็นลักษณะของจิตที่ดวงหนึ่งดับไปและอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นบันดาลขึ้นด้วยกรรมที่ทำมาทั้งชาตินั้นอย่างในอดีตถ้าหากว่า ก่อนที่ น้องจะมาเป็นผู้หญิงน้องเคย เป็นผู้หญิงคนเดิมมาก่อนนะแต่หน้าตาคนละคนกันหน้า ไอ ลักษณะของความเป็นอยู่ลักษณะของฐานะอะไรต่างๆเป็นคนละคนกัน แต่กรรมที่ทำมานะในขณะที่เป็นหญิงในชาตินั้น ทำรวมแล้วเนี่ยนะมี ลักษณะของความสว่างที่เป็นบุญมากพอที่จะทำให้มาเข้าท้องมนุษย์ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะในปฏิจจสมุปบาท ท่านบอกว่าถ้าหากไม่มีบุญแล้วก็ไม่สามารถที่วิญญาณจะหยั่งลงในครรภ์มารดาได้นี่ท่านตรัสไว้อย่างนี้นะเป็นสำนวนพระพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปคิดปุ๊บนะว่ามีชาติใดชาติหนึ่งเป็นชาติแรกเนี่ยอย่างนี้ก็เท่ากับกฎของปฏิจจสมุปบาทอันเป็นกฎที่ยิ่งใหญ่มากในธรรมชาติกฎหนึ่งเนี่ยนะมันถือว่าเป็นโมฆะเลยถือว่าเป็นล้มเหลวเลย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งกรรมนะที่ จะชี้ชัดจะชี้ขาดว่ามีบุญใหญ่มากพอที่จะเข้าท้องมนุษย์หรือเปล่าหรือไปเป็นเทวดาหรือไปเป็นพรหมหรือว่าไม่มีบุญนะมีแต่บาปจะต้องไปอยู่ในนรกจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าจะต้องไปเป็นเปรตแบบนี้นะแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสย้อนทวนขึ้นไปว่าก่อนที่จะเกิดการสั่งสมบุญสั่งสมบาปในแต่ละชาติจนกระทั่งไปประมวลผลเอาครั้งสุดท้ายก่อนที่จิตจะดับลงในชาตินั้นเนี่ยนะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีความไม่รู้ มันมีความไม่ทราบว่าทำอะไรแล้วจะได้ผลอย่างไร บาปชนิดนี้ทำไปเนี่ยตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรมันจะมีชะตาชีวิตแบบไหนถ้าหากว่าคนรู้ว่าทำบาปไปแล้วจะเกิดผลอย่างไรก็คงไม่ทำบาปกันมีแต่ทำบุญกันอย่างเดียวนี่แหละ ลักษณะของความไม่รู้เนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นอวิชชาและความเป็นอวิชชาเนี่ยขั้นสุดยอดเลยก็คือไม่รู้ว่ากายใจนี้เนี่ยนะมันเป็นเพียงเหยื่อล่อให้ตะครุบให้จิตเนี่ยไปยึดเอาถือเอาว่ามันคือตัวเรามันคือตัวตนมันคือก้อนอะไรก้อนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอัตตามีอยู่แน่ๆนะคงรูปอยู่แน่ๆเป็นอมตะนะถ้าไม่ใช่ตัวนี้มันก็ต้องฝากอยู่ที่ตัวอื่นบนสวรรค์บ้างหรือว่าในจักรวาลจุดใดจุดหนึ่งบ้างมันจะมีความหลงคิดอยู่อย่างนี้นี่แหละเรียกว่าเป็นอวิชชาพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นต้นกำเนิดของความมีความเป็นทั้งปวงนะถ้าหากว่าทำลายอวิชชานี้ได้ จิตสุดท้ายเนี่ยนะที่จะเกิดขึ้นในแต่ละชาติเนี่ยนะที่เรียกว่าจุติจิตเนี่ยพอปรากฏแล้วก็จะดับไปเลยนะเป็น เหมือนกับเปลวเทียนดับแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์นะลักษณะของ การ ไหลรวมเข้าไป สู่ มหาสมุทรแห่งความว่างที่เรียกว่านิพพานเนี่ยเป็นอะไรที่เกินจินตนาการและพระพุทธเจ้าไม่ให้คิดนะเคยมีคนเข้าใจว่า พระนิพพานพระอรหันต์เนี่ยพอดับขันธ์แล้วก็ศูนย์ไปเลยเนี่ยนะพระสารีบุตรก็เคยแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ชี้มาเน้นมาให้เห็นว่าเนี่ยไอ้ที่นึกว่าเป็นสังขารของเราเป็นการปรุงแต่งกายลักษณะของกายลักษณะของใจเนี่ยที่นึกว่าเป็นตัวเราเนี่ยนะถามไปเป็นจุดๆเถอะ มันมีซะที่ไหนที่เที่ยงมันมีซะที่ไหนนะที่คงรูปคงร่างอยู่ได้มันมีซะที่ไหนที่เราจะจำได้ตลอดไปมันมีซะที่ไหนที่เราจะรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ซะได้ตลอดไปถ้าหากว่าไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแล้วจะไปยึดถือได้อย่างไรว่ามีตัวตนอยู่นะลักษณะของการเห็นแจ้งว่าขันธ์ห้านะหรือว่ากายใจนี้มันไม่ใช่ตัวเรามันไม่เที่ยงนี่แหละที่จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกิดความ เข้าใจนะว่าการมีอยู่ของชาติแรกเนี่ยนะมันเป็นเพียงจินตนาการแต่ไอสิ่งที่มันปรากฏอยู่จริงเนี่ยก็คือการสืบเหตุสืบผลถ้าหากว่าไม่มีบุญเก่าอยู่บ้างนะก็คงไม่มีรูปกายแบบมนุษย์หรือว่าจิตสำนึกแบบมนุษย์เนี่ยปรากฏขึ้นมาได้ หรือถ้าหากว่าไม่มีบาปอยู่บ้างก็คงไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีสัตว์ที่ตกยากหรือว่าลำบากนะต้องถูกเขาฆ่าแกงเอามากินกันนี่ตรงนี้นะที่พระพุทธเจ้าท่านจะ เน้นให้เรารับรู้กัน คำถามที่เหลือขอ ตัดไปนะเพราะว่า มันจะยาวนิดนึงแล้วอันนี้ตอบคำถามไปหนึ่งคำถามแล้ว คำถามที่3นะครับของคุณ ใหม่ๆนะเข้าใจว่าอ่านไม่ผิดนะใหม่ๆค่ะ ความรักของคนส่วนใหญ่จะทำให้เราเข้าไปยึดไปหลงโดยไม่รู้ตัว ปกติก็ปฏิบัติดูกายดูใจ แต่เมื่อประสบปัญหาทางความรักทำให้เห็นว่าเรายังยึดในความรักอยู่มาก พอกลับไปเริ่มต้นใหม่ ก็กลัวจะเข้าไปยึดพอพยายามดูก็เหมือนเรา เหมือนกับเราไปเพ่งเราระวังตัวเองอย่างนี้คือพูดง่ายๆว่ามันยักแย่ยักยันนะเราจะปฏิบัติอย่างไร ให้ยึดในความรักน้อยลง จริงๆแล้วการที่จะยึดความรักน้อยลงได้เนี่ยนะมันต้องอาศัยทั้งลูกล่อลูกชนในหลายๆแบบนะเพราะว่าเป็นสิ่งติดตัวมาเป็นสิ่งที่ติดจิตติดวิญญาณมาชั่วกัปชั่วกัลป์นะเราเวียนว่ายตายเกิดมากี่ครั้งเนี่ยก็มีความรักมีความหลงมีความพิศวาสนี่แหละเป็นตัวตั้งนะถ้าหากว่าไม่มีความรักไม่มีความหลงไม่มีความพิศวาสแล้วเนี่ยกรรมใดๆที่มันจะก่อขึ้นมาในแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยก็คงเป็นหมันไปนะเพราะว่าถ้าไม่มีความติดไม่มีความหลงซะแล้ว อะไรอะไรก็คงจะจบลงตั้งแต่ก่อนจะเริ่มต้นนะคงไม่มีความทุกข์อันเกิดจากความรักคงไม่มีความทุกข์อันเกิดจากการอยู่ร่วมกันแล้วที่สุดก็คงไม่มีความทุกข์อันเกิดจากการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักด้วยนะความรักนี่แหละที่เป็นแรงดึงดูดของสังสารวัฏที่ทรงพลังที่สุดนะถ้าหากว่าเราคิดนะนึกว่าปฏิบัติเพียงเล็กน้อยหรือว่า ทำเจริญสติสักปีสองปีแล้วจะห่างหายจะตัดความพิศวาสได้อันนั้นนะถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มแรกขอให้เข้าใจเลยว่าจิตใจของมนุษย์นะตราบเท่าที่ยังเป็นฆราวาสยังมีอิสระที่จะ คบหาใครต่อใครดูใจใครต่อใครนะอันนั้นมันก็เป็นช่องทางเป็นที่มาเป็นความเพลิดเพลินยินดีนะที่เราเคยคุ้นมาต่อให้เจริญสติมานานแค่ไหนถ้าหากว่ายัง เปิดใจได้นะหรือว่าเปิดหูเปิดตามองใครได้มันก็มีความพิศวาสเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละทีนี้ในกรณีของคนที่เกิดความสับสนขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเราจะปฏิบัติเพื่อที่จะละเพื่อที่จะวางในระดับไหนกันแน่นะตรงนี้ถ้าตกลงกับตัวเองทำความเข้าใจให้เคลียร์ตั้งแต่ ต้นมือนะครับมันก็จะลดความสับสนลดความกังวลไปได้มาก การปฏิบัติธรรมเจริญสตินะมีอยู่2ระดับใหญ่ๆ จำไว้เลยนะ ระดับแรกเนี่ย เป็นระดับของการสะสม ความเห็นที่ถูกต้องสะสมสัมมาทิฏฐิให้ ค่อยๆเติบกล้าขึ้นค่อยๆเจริญขึ้น คือ ขอให้นึกนะว่าเกิดมาไม่มีใครหรอก ที่ไปบวชเลย พระไม่ได้เกิดขึ้นมาจากนะคนที่เกิดมาแล้วเข้าไปบวชแต่เกิดมาจากฆราวาสที่ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยแล้วก็เป็นทุกข์แบบเราท่านๆนี่แหละนะแล้วเกิดความเห็นว่าทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงมันน่าเบื่อหน่ายนะแล้วได้มาพบกับธรรมะของพระพุทธเจ้า เกิดความศรัทธาในแนวทางของพระพุทธองค์ที่จะ ปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นทุกข์นะเพื่อที่จะปล่อยวาง นะแล้วก็ค่อยๆเจริญสติในขณะที่ยังเป็นฆราวาสนี่แหละหรือว่าอย่างน้อยที่สุดสะสมนะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของนะแนวทางในการดับทุกข์ดับโศกในแบบที่พระท่านปฏิบัติหรือว่าถือเป็นกิจวัตรกันนะถ้าหากว่าสั่งสม มากพอ จนเกิดความแก่กล้าแน่ใจกับตัวเองแล้วว่าจะไม่ เอาอะไรทางโลกอีกไม่มีความยินดีไม่มีความอาลัยอยู่แล้วเนี่ยนะเราอยากจะทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งนั่นก็คือตัดสินใจไปบวช แต่ถ้าด้วยกรณีใดๆจะรู้มากแค่ไหนหรือว่าจะปฏิบัติมามากเพียงใดนะแต่ว่าใจเรายังมีความรู้สึกอยู่ว่า อยากอยู่เป็นฆราวาสไปนี่แหละอยากจะสบายอย่างฆราวาสไปนี่แหละยังไม่อยากไปลำบากแบบพระนะอันนั้นก็หมายความว่าเราจะได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะแม้กระทั่งว่านะคนที่ มีอินทรีย์แก่กล้านะของเก่ามาดีมากแล้วก็ มีความขยันขันแข็งนะในการเจริญสติอย่างมากเนี่ยนะก็ได้เป็นแค่พระโสดาบันหรือพระสกทาคามีหรืออย่างสูงสุดก็คือพระอนาคามีนะคือไม่มีกิเลสราคะแล้วไม่มีไอ้ตัวโกธะแล้วนะก็คือความกระทบกระทั่งทางใจเนี่ยมันไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดความขัดเคืองหรือเกิดความทุกข์ทางใจอันเกิดจากความร้อนของโทสะได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือสูงสุดที่จะอยู่เป็นฆราวาสแต่ถ้าหากว่าจะเอาจริงๆแบบ เด็ดขาด ตัดกิเลสได้นะพ้นทุกข์ได้ถาวรจริงๆเนี่ยอันนั้นก็ต้องบวชเป็นเพื่อที่จะเป็น พระอรหันต์นะครับที่ มีความ ไม่คู่ควรกับภาวะของฆราวาส นี่พิจารณาดู ว่าการที่เราเลือกจะเจริญสติในขณะที่เป็นฆราวาสเนี่ยนะอันนี้เป็นฆราวาสชั้นเลิศแบบที่พระสารีบุตรท่านเคยกล่าวไว้นะว่า การที่เรายังเป็นผู้บริโภคกามหมายถึงกามคุณ5นะเสพรูปเสพเสียงนะกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยด้วยความเพลิดเพลินเจริญใจแต่ก็ยังมีความรู้ว่านะยังมีสติรู้อยู่ว่านะสุขอันเป็นที่สุดไม่ใช่แค่ไอ้กามคุณนี้กามคุณทั้ง5เนี่ยยังเป็นของต่ำอยู่ยังมีสุขอันประณีตกว่านี้คือ สุขอันเกิดจากการเจริญสติขึ้นไปแล้วเห็นนะว่ากายใจมันไม่เที่ยงสามารถที่จะรู้จักกับจิตที่เป็นอิสระนะจะชั่วคราวหรือจะ ได้นานๆก็แล้วแต่เนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดนะได้รู้ได้เห็นว่ามันมีอะไรมากกว่ากามคุณ5เนี่ยมีความเข้าใจอันเป็นสัมมาทิฏฐิว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะพึงมีพึงได้คือการ เข้าให้ถึง สัจจะขั้นสูงสุดของเหล่าอริยะนะ ถึงแม้ว่าจะยังตัดราคะไม่ได้ยังตัดโทสะไม่ได้อย่างน้อยที่สุดตัดความเห็นผิด ว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตนถ้าหากว่า เราสามารถจะ เป็นฆราวาสชั้นเลิศ คือ อย่างน้อยที่สุดทำการศึกษาทำการเจริญสติเพื่อที่จะตัดความเห็นผิดว่ากายใจนี้เป็นตัวเป็นตนได้เนี่ยอันนี้ถือว่าน่าพอใจที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าเราจะยังมีความยึดยังมีความหลงยังมีความโลภที่จะได้ดีได้ดิบได้ดีแบบฆราวาสอย่าถือว่าเป็นความผิดอย่าไปกังวลอย่าไปเกิดความรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองนะคือมันสะสมกันได้ค่อยๆเจริญสติไปแล้วก็มันจะ มีการ เหนี่ยวนำให้เกิดความรู้สึกอยากจะมีน้ำใจให้ทานอยากจะรักษาจิตให้สะอาดด้วยการงดเว้นขาดในเรื่องของบาปทั้งปวงนะคือเป็นพูดง่ายๆเป็นผู้ทรงศีลเนี่ยขอให้แค่ว่าเป็นผู้ทำทานเป็นผู้ทรงศีลนะครับแล้วก็ เจริญสติบ้าง จะได้ผลมากหรือน้อยเนี่ยนะเราตกลงกับตัวเองไว้ว่านี่คือเส้นทางที่เราเลือกว่าจะค่อยๆสะสมบุญไปเรื่อยๆจนกว่าจะละความเห็นผิดได้นี่การที่ เราจะไปเกี่ยวข้องจะไปข้องแวะกับความรักอะไรเนี่ย ต้องตกลงกับตัวเองเลยต้องบอกกับตัวเองนะว่านี่คือการเลือกนะว่าเราจะหาใครสักคนเนี่ยร่วมทางไปด้วยกันคืออย่าไปคว้าเอาใครที่ไม่มีศรัทธาหรือว่าไม่มีความ เข้าใจในเส้นทางแบบนี้เข้ามาเป็นคู่เพราะว่านะฮะมันจะเหนื่อยเหนื่อยมากนะจะต้อง กว่าจะหว่านล้อมให้เข้าใจกันได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายปีนะแล้วมันจะต้องเกิดความรู้สึกพะวักพะวนมันจะต้องเกิดความรู้สึกเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆนะเราจะ อยู่ฝ่ายเขาหรือว่าเราจะอยู่ฝ่ายธรรมะนะเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจธรรมะเนี่ยเขาก็จะดึงเราเข้า เข้าถ้ำแหละนะเข้าถ้ำมืดหรือว่าเข้ารกเข้าพงแต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจแล้วว่าโอเค ไม่ว่ายังไงเนี่ยนะเราก็จะเอาความรักนำหน้าละเอาความพิศวาสนำหน้านี่ก็ต้องบอกกับตัวเองไว้ว่าถึงจะเจริญสติได้แค่ไหนเดี๋ยวมันก็ต้องพังจนได้นะเราก็ต้องไป ยอมที่จะ ผูกพันหรือว่าถูกดึงดูดลงไปหาอะไรใครที่เขาไม่ ได้มีความฝักใฝ่ในทางนี้เนี่ยนะเราก็ต้องไปคือพูดง่ายๆว่าเลือกใครก็เท่ากับเลือกใจให้ตัวเองนั่นแหละเลือกใครก็เท่ากับเลือกเส้นทางกรรมให้ตัวเองนะอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง มันไม่มีทางแหละที่ครองคู่กันแล้วจะ อยู่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มร้อยนะครับถ้าหากว่า เรา อยากจะ ตกลงใจกับตัวเองนะว่าเราอยากจะเอาดีทางในเรื่องของพรหมจรรย์จริงๆก็ต้องบอกกับตัวเองอีกว่าถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์อันเกิดจากความเหงาหงอยแค่ไหนนะ เราก็จะ ยอมรับตามนั้น คือไม่ใช่มา แบบครึ่งๆกลางๆหรือว่า ลังเลสองจิตสองใจวันต่อวันนะคือมันต้องมีการตัดสินใจมันต้องมีการตกลงใจถ้าไม่มีการตกลงใจแล้วมันจะไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าเราจะเอายังไงแน่แล้วจิตใจของเราจะฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเกิดความสับสนอยู่ตลอดนะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเราเนี่ยจะอยู่ฝ่าย ที่เป็นพรหมจรรย์มรรคก็ไม่ใช่หรือว่าจะเป็นชาวโลกธรรมดาธรรมดาแบบดิบๆก็ไม่เชิงนะแล้วก็จะเหมือนกับไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยสักฝ่ายหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเข้ากับใคร แบบสนิทเต็มตัวไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรา ทำความเข้าใจ นะ ว่าทั้งหมดทั้งปวง ที่เราอยู่บนเส้นทางนี้เนี่ย นะเราต้องการอะไรแน่ๆตรงไปถ้าหากว่ายังตอบตัวเองไม่ได้นะค่อยๆสะสมไป ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปแล้วก็การคบหาคนเนี่ยคือ บนเส้นทางนี้นะจำไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าให้ความพิศวาสนำหน้า แต่ให้ ไอ้เป้าหมายปลายทางที่เราตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ยเป็นตัวหัวหอกเป็นตัวนำหน้าเป็นตัวที่จะ บอกเรานะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังตัดสินใจเลือกสิ่งใดเพื่ออะไรหรือเลือกใครเนี่ยแล้วจะได้ผลตามมาเป็นความขัดแย้งกับไอ้ความปรารถนาลึกๆของเราเพียงใดนะตรงนี้ถ้าเราเคลียร์เรา บอกกับตัวเองได้คุยกับตัวเองรู้เรื่องเนี่ยมันก็จะลดปัญหาลงได้มากแต่ปัจจุบันเนี่ยนะ ก่อนโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องพวกนี้มากๆเนี่ยมักจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ปรารถนาจะเจริญสติ กันมากนะคือเกิดความทรมานใจ ว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะแค่ไปมีความรู้สึกรักใครชอบใครแล้วก็นี่มันขวางทางมรรคผลนิพพานนี่นะแล้ว เมื่อไหร่ถึงจะได้ไปถึงนะจะ ต้องใช้เวลากี่ปีกว่าที่จะหลุดจากพันธะอะไรต่างๆมันคิดมากแล้วก็ตกลงไม่ได้เลือกอะไรสักอย่างเดียวแต่ปัจจุบันก็มีคนเข้าใจกัน มากขึ้นนะครับก็คือว่า คิดง่ายๆเลยก็แล้วกันนะว่า ถ้าเราเจริญสติได้ถูกต้องเอาแค่ตัดความเห็นผิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตนเนี่ยก็สามารถที่จะถึงโสดาปัตติผลได้อันนี้ที่ ในพระคัมภีร์ บอกไว้นะแม้แต่นางวิสาขาบูชา ก็ โทษนางวิสาขาพูดติดไปนิดนึงนะนางวิสาขานะก็ บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่7ขวบแล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบฆราวาสธรรมดานะมีสามีครองเรือนแล้วก็มีลูกตั้งนะคือบางแห่งก็บอกว่า120คนบางแห่งก็บอกว่า12คนนะก็เอาเป็นว่าท่านก็มีลูกมากแต่ก็ยังเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมแล้วก็มีปัญญามีสติปัญญาในระดับของอริยบุคคลได้อยู่นะนั่นก็แสดงให้เห็นว่านะ การที่เราจะเจริญสติกันเนี่ยนะไม่ ได้มี ไอตัวเรื่องของการครองเรือนเนี่ยมา เป็น ตัวเบรกนะมรรคผลจริงๆแล้วเนี่ย การครองเรือนหรือไม่ครองเรือนเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับวิธีที่เราเจริญสติวิธีที่เราทำความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับการดูกายดูใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยความเป็นของไม่ใช่ตัวตนนะครับ ก็ สิ่งที่พ้นไปจากนั้นนะมันเป็นเรื่องของนิสัยใจคอมันเป็นเรื่องของ ลักษณะความ พูดง่ายๆว่าไปกันไปด้วยกันนะกับ ระหว่างเรากับคู่เนี่ยที่จะชวนกัน ไปสวรรค์หรือไปนิพพานนะมันขึ้นอยู่กับ ความเข้าใจและมุมมองของทั้งคู่จริงๆนะครับเอาละก็คืนนี้คงต้องล่ำลากันที่นาทีนี้ก็ขอ ให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านราตรีสวัสดิ์นะครับ
หมายเหตุ คุณดังตฤณเพิ่มเติมว่า ถ้าจะบรรลุอรหันตผลขณะเป็นฆราวาส ก็ต้องเป็นฆราวาสที่ไม่ได้ทำมาหากิน หรืออยู่ร่วมกับภรรยา แต่เป็นฆราวาสชนิดที่ถือครองชีวิตแบบบรรพชิตโดยพฤตินัย หมายเหตุ 2 คุณดังตฤณพิมพ์ตอบใน status หลังจบรายการ วันนี้เหนื่อยหน่อย เหลือสติแค่ครึ่งเดียว ขออภัยนะครับ ถ้าบางจังหวะพูดไม่ประติดประต่อบ้าง มรรคมีองค์8บอกอยู่ชัด ถ้าจังหวะไหนเรายังมีใจยึดติดผูกพันกับกามคุณห้า จังหวะนั้นอย่างไรก็เจริญสติไม่ได้ถึงที่สุดหรอกครับ อย่าว่าแต่อรหันตผล ถึงจะเป็นโสดาปัตติผลก็ไม่ได้ เส้นทางของบรรพชิตจึงเหมาะที่สุด เอื้อกับมรรคผลที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ฆราวาสเป็นทางมาของธุลี ถ้าพอใจกับความเป็นฆราวาส โอกาสจะบรรลุมรรคผลก็ต่ำ ไม่ว่าจะขั้นแรกหรือขั้นสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่เริ่มเจริญสติกันตั้งแต่เป็นฆราวาส ไม่มีจุดมุ่งหมายกันตั้งแต่เป็นฆราวาส อยู่ๆจะให้เกิดพระดีพระแท้ขึ้นมาเลยก็ยาก ทุกวันนี้ที่พระส่วนใหญ่ปฏิบัติกันไม่ถูก รู้แต่จะสวดศพกันเป็นงานหลัก ไม่ใช่ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง ก็เพราะนึกว่าจะต้องไปเริ่มเรียน เริ่มสร้างแรงบันดาลใจกันในวัด พระอยู่ส่วนพระ ฆราวาสอยู่ส่วนฆราวาสนี่แหละ พวกเราถือว่าเป็นฆราวาสที่สั่งสมความเข้าใจและสติให้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตามกำลังหรือตามวาสนาของแต่ละคน เมื่อเข้าใจชัด ก็จะไม่สับสนว่าทำสิ่งที่ขัดแย้งกันหรือเปล่านะครับ